ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดทรง two block กันนะครับ two block ก็คือจะเป็น two block สั้นๆ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าเนี่ยยังไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยอยากจะดัดฟรอยด์ด้วย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องดัดฟรอยด์นะครับ ดัดฟรอยด์เนี่ยเราควรจะตัดยังไงนะครับ ดัดฟรอยด์เนี่ยเราจะตัดเป็นทรง two block นะครับทำไมเราถึงต้องตัด two block ล่ะ เพราะว่าผมด้านบนเนี่ยจะต้องแบ่งเป็น2 layer นะครับ ก็คือด้านล่างกับด้านบนเนี่ยแบ่งเป็น2 layer อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เราจะแบ่งผมรอบศีรษะ แล้วทำไมเราต้องแบ่งผมรอบศีรษะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แบ่งรอบศีรษะ แล้วเราไปตัดส่วนด้านหลังสั้นจนเกินไปนะครับ เวลาที่เรามาดัดฟอยล์เนี่ยมันจะม้วนไม่ได้นะครับ ข้างหลังก็จะม้วนได้เฉพาะโซนด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยพอถึงมงกุฎนะครับ มงกุฎก็คือบริเวณตรงช่วงสูงสุดของศีรษะใกล้ๆขวัญนะครับ ลงมาถึงใต้กะโหลก แล้วเราไม่ได้ม้วนฟอยล์หรือว่าไม่ได้ดัดฟอยล์เนี่ยมันจะดูขัดกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องตัดเป็นทรง two block แล้วก็ต้องแบ่งผมรอบศีรษะเพื่อจะเหลือเนื้อผมด้านหลังไว้ม้วนหรือว่าดัดฟอยล์ด้วยนะครับ เวลาที่เราจะดัดฟอยล์ทีนี้ด้านล่างเนี่ยผมจะ ไล่เป็นสไตล์ Tapperfade ให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า1คือ Tapperfade เนี่ยจะทำให้งานดูมีมิติขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำการแบ่งผมกันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 2 ขึ้นทรงนะครับ ไถขึ้นทรงไปเป็นลักษณะแนวตรงนะครับ ไถตามรูปศีรษะลูกค้านะครับ เราจะเหลือส่วนเนื้อผมไว้บริเวณตรงจุดโค้งศีรษะนะครับ บริเวณตรงมุมหน้าผากนะครับ เหลือเนื้อผมไว้รองรับผมด้านบนด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราไถขึ้นทรงกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 2 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้หวีใหญ่เนี่ยมาทำการเก็บขอบนะครับ หรือว่าลบมุมบริเวณช่วงที่เป็นขอบผมนะครับ หรือว่ากรอบทรงนะครับ เราจะใช้หวีใหญ่เนี่ยมาวางให้เสมอกับฐานทรงด้านล่างนะครับ แล้วยกหวีขึ้นตรงๆนะครับ ไม่ต้องโยกฟันหวีออกมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาไล่เงาบริเวณตรงจอน2ฝั่งแล้วก็ท้ายทอย1นะครับ ก็จะเป็นจอนก็จะเป็นการไล่เฟส3จุดนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์0นะครับมาไถสร้างขอบเบอร์0อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับเกณฑ์ก็คือไถอยู่ช่วงบนใบหูนะครับตีนผมบนใบหูนั่นคือขอบเบอร์0แล้วเราจะปรับคันโยกด้านข้างนะครับสไลด์ดันลงไปให้สุดเลยเป็นเบอร์0สไลด์ฟันนะครับไถสูงจากเบอร์0ประมาณ1นิ้วนะครับไถสร้างขอบอีกชั้นหนึ่งทีนี้เราก็จะได้ขอบ2ชั้นและหลังจากได้ขอบ2ชั้นเราจะปรับคันโยกด้านข้างนะครับสไลด์กลับขึ้นมาอยู่ในระดับกึ่งกลางระหว่างด้านบนและด้านล่างนะครับเป็นเบอร์ 0.3 เราจะใช้ 0.3 นี่แหละมาเชื่อมหรือว่ามาลบขอบเบอร์0นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์1นะครับแล้วทำการปรับคันโยกด้านข้างนะครับสไลด์ดันลงไปให้สุดเลยเป็นเบอร์1สไลด์ฟันนะครับแล้วมาไถนะครับไถเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมเบอร์2ที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับโดยให้เราดึงปัตเตอร์เลียนไว้นะครับอย่าพยายามไถขึ้นไปสูงจนเกินไปโดยจุดโฟกัสที่เราจะตัดนะครับก็คือบริเวณขอบเบอร์0สไลด์ฟันเราจะไถเบอร์1สไลด์ฟันทำให้ขอบด้านล่างเนี่ยจางลงนะครับแล้วก็เผยขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมด้านบนเท่านั้นนะครับพยายามอย่าไถสูงมากนะครับเวลาเราไถเบอร์1สไลด์ฟัน หลังจากที่เราไถกันด้วยเบอร์1สไลด์ฟันเสร็จนะครับผมก็จะปรับคันโยกด้านข้างนะครับขึ้นมาเป็นเบอร์1ปกติแล้วไถเน้นไปตรงขอบเบอร์0สไลด์ฟันนะครับบริเวณด้านล่างเนี่ยให้จางที่สุดนะครับและอย่าลืมเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมด้านบนด้วยนะครับเวลาไถพยายามอย่าไถชนไว้ให้เราไถเผยหน้าปัตเตอร์เลียนทุกขั้นตอนนะครับ เราก็จะไถไล่อย่างนี้ให้ครบทุกจุดนะครับก็คือจอน2ท้ายทอย1เนี่ยก็จะไล่ไปเรื่อยๆทีละจุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับมาลบขอบเบอร์ 0 สไลด์นะครับหลังจากเมื่อกี้เราไถเบอร์ 1 สไลด์ฟัน และก็เบอร์ 1 ปกตินะครับขอบเบอร์ 0 สไลด์ฟันยังไม่หายนะครับแค่จางลงเฉยๆเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราจะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 นะครับมาทำการลบขอบเบอร์ 0 สไลด์ฟันนะครับเวลาไถนะครับพยายามโฟกัสเฉพาะตรงช่วงที่เป็นขอบนะครับอย่าเลยขอบขึ้นไปเด็ดขาดนะครับให้เราไถแนบตั้งแต่แนวผมด้านล่างพอถึงขอบเบอร์ 0 สไลด์ให้เราเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นทันทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราไถเก็บงานด้านล่างกันจนเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบตัวเล็กของเราเนี่ยมากันขอบรอบๆศีรษะของลูกค้านะครับเราจะกันหน้าผากนะครับแล้วก็ตรงจอนนะครับกันรอบศีรษะเลยยกเว้นตรงช่วงท้ายทอยซึ่ง Tapperfade เนี่ยท้ายทอยจะไม่กันอยู่แล้วจะไล่เป็นเงาจะขายเนื้องานที่เป็นเฟดขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรากันขอบกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาไล่เก็บงานหรือว่าไล่เก็บรอยเชื่อมต่างๆ ที่ยังเห็นว่ายังเป็นจุดดำๆอยู่นะครับ เราก็จะใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยมาไล่เก็บทีละจุดนะครับ โดยการใช้กรรไกรฟันปลาเก็บงานนะครับ เราจะไล่ตั้งแต่ด้านล่างนะครับ ก็คือบริเวณแนวตีนผมด้านล่างแล้วไล่ หวีขึ้นไปสูงเรื่อยๆนะครับ โดยเราจะวางสันหวีแนบนะครับ แล้วโยกฟันหวีออกมาให้เสมอกับฐานทรง แล้วเราค่อยๆไล่จากตีนผมด้านล่างไล่ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เรากันขอบกันด้วยปัตเตอร์เลียนกันขอบตัวเล็กของเราเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ มาเก็บตอผมหลังจากที่เรากันด้วยปัตเตอร์เลียนเสร็จ ก็ต้องใช้เครื่องโกนหนวดนะครับ มาย้ำหรือว่ามาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่ตอผมดำๆเนี่ยจะได้เกลี้ยงนะครับ เพราะว่าเครื่องโกนหนวดเนี่ยก็จะกินเกลี้ยงกว่าปัตเตอร์เลียนกันขอบของเราอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เรางดใช้มีดโกนก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดผมด้านล่างกันเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนเราจะไม่ตัดนะครับ อย่างที่บอกในต้นคลิปก็คือเราจะดัดฟอยล์นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนดัดให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าตากล้องของเราเนี่ยไปตัดผมให้ลูกค้าอยู่นะครับ นี่ก็จะตัดมาให้ดูช่วงดัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้หลังจากดัดแล้วก็สระเสร็จนะครับ ก็มาเป่าผมให้แห้ง สำหรับการดัดฟรอยนะครับ ผมแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมที่ไม่เหมือนกัน ตัดออกมาหรือว่าดัดออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนผมบาง ผมเส้นเล็ก ผมหนา ผมเส้นใหญ่เงี้ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นงานที่ออกมาก็จะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนผมเส้นเล็กนะครับ ผมบางเนี่ยไม่แนะนำให้ดัดฟรอยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ผมของเราเนี่ยดูบางลงไปอีกนะครับ ถ้าเรามาดัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ